อำเภอสุพลสยามบุญนันท์ ท่านคณะกรรมการ วัดลำเหยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเกียรติให้เป็นประธานในการดำเนินงานของศูนย์ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยตำบลลำเหย จัดกิจกรรมงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมและชื่องานสืบสานประเพณีสงกรานต์ลาวครั่งวัดลำเหยประจำปี 2566 นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้คือทำให้เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามนะครับ สร้างความสามัคคีในชุมชนนะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสวัดลำเหย เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ได้รับความเอื้อเฟื้อจากกลุ่มเครือข่ายชาติพันธุ์ต่างๆ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมจากวัดลำเหยนะครับ จากท่านผู้ใหญ่ชันชัยคนไวอวนเพนเซอร์วิสให้การสนับสนุน การจัดกิจกรรมบริเวณ ลานศิลปะวัฒนธรรมในครั้งนี้นะครับ นะครับ ในโอกาสนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านในอำเภอท่านสุพลสยามบุญนันท์ให้เกียรติมาเป็นผู้เปิดงาน สืบสานประเพณีสงกรานต์ลาวครั่งวัดลำเหยในวันนี้นะครับก็ขอกราบเชิญท่านได้กล่าว นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมสงกรานต์ของเรานะครับ ให้ข้อคิดและก็ให้คติของ กับทีมงานของเราขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่าน ครับ กราบ นมัสการพระคุณเจ้า สวัสดี พี่น้อง ชาว ลาวกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่ง นะครับ ลาวเวียงที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ นะครับ ผมก็ มีความยินดี รู้สึกยินดี มากนะ ที่ได้มาที่วัดลำเหย ซึ่งเป็นสถานที่ที่ จัดงานกิจกรรมงานสงกรานต์ เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ของ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งนะครับ แล้วก็ วันนี้ทาง กลุ่มแม่บ้าน นะก็มากัน จากหลายที่นะทั้งในเขตอำเภอเมือง ที่ ดอนตูมนะครับ และอำเภอ ใกล้ๆนะที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ แล้วก็ นายก็อยากบอกขอขอบคุณทางผู้จัดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางดร.ณวัฒน์นกดารานะครับ ซึ่งมีความ คุ้นเคยนะแล้วก็ มีความรู้นะในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม นะเราจัด งานแห่ธงสงกรานต์ นะมาที่วัดลำเหย ในวันนี้ก็ปีนี้เนี่ยจัดได้ ค่อนข้างผมมาแล้ว รู้สึก ปลื้มใจแทนชาวบ้าน ลำเหยนะครับที่มีคนมาร่วมงานมาก นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำนันชัยรัตน์ผู้ใหญ่ชาญชัยนะท่านสจ.บัญชา แล้วก็สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนงาน นะทางโรงเรียน นะสถานศึกษา ได้มา ร่วมกันในวันนี้ นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรม ประเพณี สงกรานต์เนี่ย จะอยู่ที่ ลำเหย นะไปนานๆ นะเรา เป็นประเพณีที่สำคัญนะนายอยากบอกความรู้สึกว่า สำคัญยังไงเป็นสำคัญที่คือ มีโอกาสให้คนกลับมา บ้านจากการที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างที่นะแล้วก็กลับมารวมกันกลับมาอยู่กับครอบครัวกลับมาดูแล นะ มา รดน้ำ ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ขอขมานะครับในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป นะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้พร ให้ศีลให้พรนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ชีวิต นะที่เราใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตเนี่ย ให้มีแต่ความสุขความสำเร็จในการงานที่เราทำในงานที่เราหน้าที่ที่เรารับชอบ ต่างๆนะที่เราอยู่ส่วนต่างๆนะ ในวันนี้นายก็ขอบคุณในความเสียสละของทุกท่านนะที่ท่านเสียสละ มาร่วม กันทำงานนะทำงานทางวัฒนธรรมมาสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงาม นะให้เกิดขึ้นนะนายก็อยากให้ทำต่อเนื่อง นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ พอ สมัยก่อนเนี่ยนี่นายพูดนิดนึง คนในเมืองไทยเนี่ย นะเมื่อย้อนกลับไป 30-40 ปีที่แล้วเนี่ย มีคนแค่20 ล้านคน นะ20 ล้านคน ปัจจุบันมี70 ล้านคน นะ20 ล้านคนเนี่ย รู้จักกันทุกบ้านเลยนะ ผู้ใหญ่กำนันเนี่ยรู้จักหมดลูกหลานคนนี้ใครเป็นลูกใครอะไรต่างๆคนนี้บ้านมีใครบ้างอยู่ในบ้านแล้วแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยรู้จักกันหมด นะไม่มีใครไม่รู้จักกันเลยในหมู่บ้าน นะแล้วก็มีการไปมาหาสู่กันแต่งงานกันมาช่วยเหลือมาดองกันอะไรต่างๆมาเวลามีการงานในหมู่บ้านอะไรทำ เกิดขึ้นตรงเนี้ยนางก็อยากให้เห็นภาพอย่างนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยพอคนเรามันมากขึ้น มันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป นะ พอมันอย่างเงี้ย กิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะของคนในหมู่บ้านในชุมชนนะอยากให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะก็มีโอกาสให้พวกเราได้มาอยู่ด้วยกัน มาพบปะมาพูดคุยมาสนทนา มาปรับทุกข์ผูกมิตรกัน นะปัจจุบันเนี่ยพอเข้าบ้านปุ๊บ ต่างคนต่างไม่รู้จักแล้ว นะเสร็จแล้วเช้าก็ออกไปทำงาน เย็นก็กลับมา บ้านไม่ใช่บ้านนะบ้านเป็นเหมือนลังอ่ะ เข้าไปถึงก็ทิ้งตัวนอน นะไม่ได้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับลูกหลานเลยเพื่อนบ้านเลยไม่รู้จักกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะประเพณีสงกรานต์เนี่ย ไหนก็ฝากทุกท่านช่วยกัน อนุรักษ์รักษาไว้ นะอยากให้จัดที่ วัดลำเหยเนี่ย ไปนานๆนะไหนก็ขอกราบ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอาจารย์หนุ่ยใช่ไหม เจ้าวาดวัดลำเหยนะที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ นะให้สถานที่อะไรต่างๆสปอนเซอร์อะไรต่างๆกลุ่มแม่บ้านมารวมตัวกัน นะให้เกิดกิจกรรมให้มีร้านค้าขาย นะไปมาหาสู่กันอะไรต่างๆเกิดเศรษฐกิจชุมชนภายในชุมชนตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญไหนก็ฝากทางดร.นวัฒน์ นกดารานะประธานจัดงาน ในครั้งนี้ นะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะ สามารถที่จะขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมในพื้นที่ของอำเภอดอนตูม นะมีการเชื่อมโยงเครือข่ายไปมาระหว่างที่นี่ไปที่ ชุมชนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งมะกรูดนะที่ หลายที่นะ ไหนก็มีโอกาสได้ไปงานสงกรานต์ปีนี้นะไปมา หลาย ตำบลเกือบทุกตำบลนะพรุ่งนี้ไปที่ แหลมกระเจ้าส่ง ที่ ลำลูกบัวหมู่หนึ่งนะครับ ก็ สุดท้าย นะก็ขอ อำนวยพรให้ทุกท่านขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีรัตนตรัยนะได้โปรด ประทานพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สำเร็จ ให้มีความ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทำกิจการงานอะไรต่างๆก็ให้สำเร็จนะให้มีเงินทองไหลมาเข้าสู่ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนนะทุกหมู่บ้าน นะในเขตลำเหยเขตต่างๆที่อยู่ในดอนตูมที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับขอบคุณในสปอนเซอร์ที่เสียสละนะ มาทั้งเสียทั้งกำลังด้วยทั้งทรัพย์ด้วยทั้งความคิดอะไรต่างๆมาช่วยกันทำให้งานวันนี้ เป็นงานที่สมบูรณ์แบบนะงานวัฒนธรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มลาวครั่ง ของอำเภอดอนตูม นะครับบัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดงาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมสงกรานต์ลาวครั่งประจำปี 2566 ณ บัดนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณ ท่าน 166นะครับ ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอดอนตูมเป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรให้กับ 11 กลุ่มชาติพันธุ์นะครับในวันนี้ที่ได้มาร่วมงานสืบสานสงกรานต์ลาวครั่งวัดลำเหยดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรกลาวครั่งบ้านลำเหย ลำดับที่สองลาวเวียงบ้านหนองขาม ขอเรียนเชิญครับ
มีนายมาเปิดเราไม่รู้ได้ยังไง
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญลาวครั่งบ้านทุ่งผักกูด ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญลาวครั่งวัดโพรงมะเดื่อ
แป๊บนึงเปิดงานอยู่แป๊บนึง เปิดงานอยู่แป๊บนึง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ลาวครั่งบ้านหนองหูช้างครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญลาวครั่งบ้านหลวงหนองกะพี ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสามควายเผือกเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญชมรมผู้สูงอายุ ตำบลทุ่งกระพังโหม เรียนเชิญครับ
ทำเลยนะกดกระเทยไปดีกว่า
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญกลุ่มสตรีหมู่5ป่าแก กลุ่มสตรีหมู่5ป่าแกลำเหยนะครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญลาวครั่งบ้านทุ่งสีหลงครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญลาวครั่งบ้านดอนแสลบ วันนี้11คณะด้วยกันนะครับ
รถตู้มา
ทั้งพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ลาวครั่งลาวเวียงชมรมผู้สูงอายุและกลุ่มสตรีนะครับ12กลุ่มด้วยกันนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญดร.อนวัฒน์นกดารานะครับได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีนะครับ
ยางวันวัด
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ บันทึกภาพร่วมกันนะครับ ขอบคุณวงแคนประยุกต์ บ้าน ประขามโขด้วยนะครับนะจากน่าจะบ้านหนองขามนะครับจากบ้านหนองขาม แล้วขอบคุณศูนย์การศึกษาระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนตูมด้วยนะครับณวันนี้12คณะด้วยกันนะครับ ครับขอขอบพระคุณ ท่านสุพลสยามบุญนันท์นายอำเภอดอนตูมไว้ในโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณนะครับ หัวหน้าคณะนะครับ ทั้ง12คณะนะครับ